สวัสดีจ้า เปิดคลิปมากับผลไม้สีแดงสดเลยจ้ะพี่น้อง Red Currant นะจ๊ะ สุกแดงเต็มต้นอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ บางคนเพิ่นก็เก็บไปเฮ็ดแยมเด้อจ้ะ แม่จิ๋วก็เคยเฮ็ดแยมมันอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่จิ๋วว่ามันบ่แซ่บจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สุกแล้วก็ปล่อยเพิ่นหล่นถิ่มคือเก่าแล้วจ้ะ บ่มีผู้กิน มีแต่นกล่ะจ้ะมาหากินซุมื้อ เบิ่งแหน่แดงเต็มต้นอยู่ แม่จิ๋วสิพาไปเก็บราสเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง พาย่างเลาะไปหาเบิ่งราสเบอร์รี่กันจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มจ้ะ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ 2 ทุ่มยายจิ๋วจะมาหยังวะติ พาเข้าป่าจ้ะพี่น้อง เห็นราสเบอร์รี่มันสุกจ้ะ ยายจิ๋วก็เลยสิมาเก็บราสเบอร์รี่ป่าจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น เห็นต้นมันบ่ ไปจ้ะ ยายจิ๋วสิพาไปเก็บจ้ะ พี่น้องจ้า เบิ่งป่าราสเบอร์รี่ ยายจิ๋วสิให้เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยเพิ่น สุกแดงอยู่จ้ะ สุกแดงเต็มต้นอยู่พุ้น พุ้น พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยพี่น้อง <coughs> หน่วยบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เก็บคราวเดียว เนี่ยพี่น้องพุ้น พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง ยายจิ๋วยกขึ้นให้เบิ่ง พุ้น แดงเต็มอยู่ นี่ ถ้าต้นยืนแบบนี้ก็เก็บง่ายอยู่จ้ะ โอ้ย คุณยายจิ๋วสิยกขึ้นให้เบิ่งพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย จิ๋วก็เก็บมือเดียวเนาะ มันก็บ่ถนัด พุ้น แดงแดงอยู่พุ้น เนี่ยพุ้น ล้นถิ่มกับปานนั่น โอ้ย แหน่พี่น้องมึงเนี่ยพุ่น พางากองอยู่พุ่นพุ่น พุ่นนะ พุ่นนะ เบิ่งน้ำยายจิ๋วเนี่ยพี่น้อง พุ่นนะพุ่น นี่ พอกินกับไอติมและจ้ะพี่น้องพุ่นละจ้ะยาวไปพุ่น ยาวไปพุ่นหอถนนพุ่นแม่นเพิ่นเบิดละจ้ะ ละจ้ะพี่น้องจ้า พุ่นนะ ราสเบอร์รี่สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลากับบรรยากาศสวยๆตอนสองทุ่มจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า